Hollywood Game Night Thailand ยาสีฟันซิสเทม มา Ultra Care and Protect เอเซนต์ Soft Plus ผลิตภัณฑ์ซักผ้าผสมสารปรับผ้านุ่ม
กลับมาสนุกกันต่อครับ Hollywood Game Night Thailand นะครับ ทุกวันอาทิตย์หกโมงยี่สิบนาทีทางช่อง สาม นะครับ เมื่อเบรกที่แล้วผมบอกว่าเดี๋ยวจะออกไปสวนหลังบ้านผม ตอนนี้ออกไปละ สี่สิบ กว่าไม่เอากลับเข้ามาใหม่ กลับเข้ามาใหม่แดดแรงมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้นะรอกำลังครึ้มฝนไงอ้าวด้วย วันนี้ผู้จัดไม่มา
นะ
ละครเรื่องนี้ของเราเนี่ยบอกหน่อยครับว่าผู้จัดเนี่ยเขามากองทุกครั้งไหม
เขามาไม่ค่อยบ่อยครับ
เอาเป็นว่าน้องวิบยังไม่เคยเจอที่กองเลยดีกว่า
ทำไมอ่ะ
หนูด้วยหนูด้วย
เอนจอยกับวิปพี่ไม่เคยเจอ
ใช่ค่ะ
พี่พี่ก้องที่กองเลย
แต่เขาฝากไว้นะคะ บางทีเขาฝากขนมขนมจีบ บางทีมาไวๆแล้วก็อ่ะ
อ๋อเขาเขาเขาเพราะอะไร
เอาขนมฝากไว้ต่างหน้า
บางทีเขามาก็จำเขาไม่ได้ฮะ เขาใส่แมสตลอดเลยครับ
อ๋อเขาใส่มาเขาเป็นคนห่วงดูแลเรื่องสุขภาพความสะอาดตลอดเวลาเลย
เขาใส่บ่อยมากจนหูตอนนี้เริ่มเปิดออกมาแล้วฮะ
อ๋อมันมันล้างไง จะเห็นนะครับคุณก้องก้องปิยะเนี่ยจะหูบานขึ้นเรื่อยๆตอนเนี้ยถ้าพายุเข้าเนี่ยจะยืนยืนบอกนี่เธอเธอโอ้ยลมพัด จะอย่างนี้เลยนะลมจะพัด
ใช่ครับ
เออเห็นบอกว่าจริงๆพวกเราก็ไม่อยากให้เขามาเพราะอะไร
เมฆฝนนี่ตั้งเขาเลยฮะ
อ๋อเวลาเขามากองทีไรฝนจะตกทุกที
ฝนตกทุกที่ครับ
ตามชื่อเรื่องค่ะ ในวันที่ฝนพร่างพราย
ตามชื่อ โอ้เธอมาพร้อมฝนพรั่งพรายเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นเราไม่ค่อยอยากให้มา
ใช่ครับใช่
เบื้องหลังสนุกไหมถ้าเป็นสารวัตรใช่ไหมถ้าเป็นสารวัตร
ครับ
เราต้องไปฝึกไหม
ก็มีมีอ๋อตอนนั้นผมเล่นแบบว่าเป็นเกี่ยวกับตำรวจทหารอยู่พอดีครับ
อ่าจังหวะ
ใช่แล้วก็อยากเล่นเป็นตำรวจมากอยู่แล้วพอ
เป็นคนที่ชอบอยู่แล้วอยาก
ใช่ใช่ครับอยากอยากลองเล่น
อยากลองเล่น
ครับ
เราได้ยิงปืนไหมในเรื่องนี้
ได้เป็นหนึ่งนัดครับได้เป็นหนึ่งนัดครับแต่ว่า
เยอะมากป๊อป
เฮ้ยนี่แค่นี้ก็น่าติดตามแล้วดูรู้เลยว่าเป็นละครบู๊ล้างผลาญแน่ๆยิงไปแล้วหนึ่งนัด
สารวัตรยิงยากครับถ้าถ้าสารวัตรยิงนี่แสดงว่างานใหญ่จริง
งานใหญ่งานใหญ่สารวัตรปกติยิงพวกมันอย่างนี้ใช่ไหม
ลั่นครับลูกนั้นลั่น
ลูกนั้นลั่นด้วยโอ้
ครับ
ของแก๊ปอะครับเวลาไปถ่ายอะเป็นยังไงบ้าง
ส่วนใหญ่จะเข้ากับพี่โอเยอะครับ แล้วด้วยตัว
อ่า
character ของบีจะเป็นคนพูดเยอะอะครับ
ครับ
หลังๆเข้ากับพี่โอพี่ชูก็จะไม่สั่ง cut ก็จะปล่อยให้ผมพูดไปเรื่อยจนแบบหลุดกันเองอะไรเงี้ยครับ
อืม ใช่ไหมวิธีการอันนี้ดีเหมือนกันนะ
เขาไม่หยุดเลยฮะ
เอาเวลา dialogue ใช่ไหม improvise
ไม่คัดเขาไม่หยุดให้ไปไหนต่อให้กินอะไรเฮ้ยเฮ้ยแล้วทำไมผมเป็นอย่างนี้เฮ้ยอะไรติดหู
คือผมก็ไม่รู้
บางที
ไป
ว่า
นะเดิน
เลย
ต้องทำยังไง
เข้าไปคุยต่อเรื่อยๆเขาก็แบบยังไปได้เรื่อย
ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงก็เออเล่นเล่นต่อก็ได้เขายังไม่
เป็น อ๋อเป็นเป็น character ใช่ไหมเราก็คือต้องเป็นเด็กที่แบบชวนคุยไปเรื่อย
คัดอะไรเงี้ยครับ ใช่ใช่ครับ
แต่พลังเขาเยอะสนุกครับเล่นกับเขา
ๆต้องติดตามกันอันเนี้ย ต้องรีบดูนะเพราะว่าทั้งหมดหกร้อยกว่าตอนนะฮะละครเรื่องนี้ เป็นเป็นของแก๊ปเป็นของแก๊ปซะห้าร้อย ฟุตเยอะแชร์ฟุตเยอะเลยอ่ะพวกคุณครับมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับดูซิว่าการแสดงของคุณจะสื่อสารกันได้ชัดเจนขนาดไหนกับเกมจัดให้ท่า ทีมของไอติมได้เล่นก่อนนะครับผมวิธีการก็คือสองคนขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยอีกสองคนอยู่ที่โซฟาแล้วก็ทายให้ได้ในหมวดหมู่นี้คนหนึงเป็นหุ่นอีกคนนึงอ่ะจับแขนขึ้น อย่างนี้ อะไรอย่างเงี้ยเข้ามาแล้วก็ทายว่าเป็นอาชีพอะไรนะฮะหรือว่าเป็น คำใบ้มันมาจากหมวดหมู่อะไรเข้าใจแล้วนะสองคนที่จะขึ้นมาคือคุณป๊อปกับคุณแก๊ปนะครับเชิญครับอ่าจัดให้ท่าใครเป็นหุ่น
โอเคครับ
หมวดหมู่ของคุณนะเดี๋ยวให้คุณตัดสินใจกันเอง คนดังทั่วโลก
อ่ะเดี๋ยวผมจัดให้กันนะครับ
แก๊ปจัดนะ
ครับ
บ๊อบเป็นหุ่น
ได้ได้ครับ
นะฮะเตรียมตัวให้ดีแล้วคุณสองคนตอบให้ถูกตอบถูกปุ๊บได้สองคะแนนทันทีเลยพร้อมนะจัดเลยครับไปคนที่หนึ่ง ใครครับ
ไม่ ไมเคิลแจ็คสันค่ะ
ไม่ค่อยจะ
ไมเคิลแจ็คสันถูกต้องไป
หนังมวยเหรอ อ๋อช้างกูอยู่ไหนเหรอ
เจ้าพนมค่ะ
จ้าพนม
คนจับ คาราบาวพี่แอนคาราบาว
คาราบาว พี่แอนคาราบาว
แอนคาราบาว
พี่ตูนบอดี้สแลมค่ะ
ตูนบอดี้สแลม
กระโดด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 ขึ้น
ทำเซ็กซี่ดิ
กระโดดขึ้น มีปิดปิดปิด
หน้าเชิญเชิญเชิญ ใครใครหน้าเชิญเชิญ
จินตลาจินตลา
ใครใคร
จินตลาจินตลาจินต
จินจิน
ใครใคร
ลา
มาริลิน
มาริลินมอนโร
มาลาลินมอนโร
โอ้ยนะคะ
เขาอะเออ ใครใคร
อิงฟ้าวราหะค่ะ
อิงฟ้าวราหะ
มิสแกนของแท้ มิสแกนของแท้ เออแคทเธอรีเหรอยิงแคทเธอรี
คุณปัญญาค่ะใช่ไหม
เนี่ย
คุณปัญญา
คุณปัญญา
ปัญญาอะไร
นิรันดร์กุลค่ะ
ปัญญานี่แหละกูถูกต้อง
ร้องเพลงโอเคโอเค
แจ๊ดชิแจ๊ดเหรอ
อีกคน เขาก๊อปใครเขาก๊อปใคร
โตโน่
โตโน่ เร็วได้หมดเวลา ใครครับใครท่านี้ หมดเวลา บูสลีบูสลีอ่าโอเค ได้ไปทั้งหมดนะครับแปดคนคูณสองเท่ากับสิบหกบวกกับสามสิบสองนะครับรวมเป็นสี่สิบแปดคะแนน โอเคกลับที่ได้ครับ
แต่ว่าพี่แกเป็นรุ่น เก่งมาก
เอาละเขามาแรงแล้วครับไอ้ฝั่งนี้สิจะเป็นใครเนี่ยคนหนึ่งต้องเป็นหุ่นมาดูกันครับว่าคู่นี้ฝั่งนี้จะเลือกใคร
พี่ผู้หญิงสองคนก็ได้ครับ
พี่แต้วจัดนะเดี๋ยวยืนให้
แล้วเดี๋ยวผมพี่อ้อตอบ พี่โอเขาความรู้เยอะ
ได้ครับหัวหน้า ผมแล้วแต่หัวหน้าผมเลย
ตกลงว่าให้ผู้หญิงสองคน
ใช่ครับ
ไปจัด
ครับ
แล้วคุณสองคนทำอะไร
นั่งตอบ
ทำไมอ่ะ
พี่โอความรู้เยอะ
อ๋อ
เอาอย่างนั้นนะ
ครับ
อ่ะตกลงว่าเป็นสาวๆสองคนนะ
ได้ได้
อ่ะมาเชิญครับ เราจะเปลี่ยนหมวดให้พวกคุณครับตะกี้ไม่ให้มันซ้ำกันนะครับหมวดของพวกคุณก็คือตัวละครในดวงใจเด็ก อ่ะนี่เป็นหุ่นนะแล้วก็แต้วจัดนะเตรียมตัวพร้อมแล้วเริ่มครับ
ซูเปอร์แมน
ซูเปอร์แมนเฮ้ยรู้ได้ไงวะ
แฮร์รี่พอตเตอร์
แฮร์รี่พอตเตอร์
พี่โออย่างเงียบพี่โออย่างเงียบ
อุลตร้าแมนอุลตร้าแมน
พี่โอมาแล้ว
กำมือกำมือ
มาสค์ไรเดอร์ ไม่ใช่
มดเอ็ก
ไม่ใช่ ทำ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 อย่างนี้ด้วยทำอย่างนี้
ไหมไทย คิตตี้ แมว
ข้ามข้าม
โดเรมอน
โดเรมอนได้
แล้วก็
ตัวอะไรตัวอะไร
ก้านกล้วย
ก้านกล้วย ข้ามไหม
เคบะ
ข้ามไหม
เซรามูน
อันนี้ข้ามไป
อุ้ย ข้ามข้ามอันนี้ก็
ข้าม
โอ้โห
ข้าม อันนี้อ่ะ
อืม ชี้ชี้นิ้วชี้นิ้ว
ใช่นั่นแหละแล้วก็แล้วก็ร้อง Let it go Let it go
อ๋อเอลซ่า
เฮ้ยเก่งมาก
อ๋อโอเค
ใครใครตัวการ์ตูนชินจัง เออเออ
ไอ้ Lion King
ชื่ออะไรตัวอะไร
ซิมบ้า
ซิมบ้า ข้าม
ห้อยโหนห้อยโหน
ทาตาน
ทาซาน ยังไม่ทันทำท่าเลยอ่านปากเก่งได้เลย โอ้โห
ไอรอนแมน
ไอรอนแมน
มาเวล
มึงอะชี้มันเลยชี้มันเลย
มาริโอ
มาริโอ
นอน
อะไร
นางเงือก mermaid คิดตัน
ชื่อชื่อว่าอะไร
mermaid เอเรียลเอเรียล
เอเรียลถูก
ลาลาพันเซล
บาร์บี้
เออว่ะเอ้ยมันก็ไม่ใช่ป่ะ
อ้าวโรบอก
เขาทำเขาทำก็ทาย robot อยู่ดีอะ
บาร์บี้อะไรวะ
ไม่ได้เยอะครับพี่ขอบคุณครับ
ดีมากอ่ะทางนี้นะครับได้ไปแปดนะครับทีมของคุณโก้ได้ไปสิบสองครับ โอ้โห คูณสองผมกับอีกสามสิบตอนนี้นำไปแล้วห้าสิบสี่ต่อสี่สิบแปด แล้วคราวนี้เนี่ยมันก็มาถึงเกมสุดท้ายของเราซึ่งมันข้อละห้าคะแนนไม่รู้ว่าใครจะอยู่ใครจะไปใครจะเข้าสู่รอบแจ็คพอตของเรานะครับต้องติดตามนะเตรียมเกมนี้ไว้ให้ฮะรูปเด็ดเจ็ดวิ
ค่ะสำหรับเกมจัดให้ท่านะคะเกมนี้ต้อง ยกให้พี่แก๊ปเลยค่ะเพราะว่าเก่งมากจริงๆคือทุกท่าคือแบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะแล้วทำให้ติมกับพี่เอนจอยเนี่ยตอบได้หมดเพราะว่าพี่เขาใบ้เก่งมากๆนะคะทำท่าไหนก็คือเป๊ะเป๊ะเป๊ะหมดเลยคือเก่งมากจริงๆพี่แก๊ปรอบนี้จะบอกว่าขออ่อนให้ก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวชนะทุกตาแล้วเดี๋ยวคนอื่นจะหมั่นไส้เอาแต่ว่าเกมหน้าเจอแน่บอกเลย